กินแตงโมจะมัดงิ้มนึงพี่น้องเว้มาเด้อพี่น้องกินแตงโมเนะาะสบายดค่ะสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องฟังแลว้วเขาฟังไทยและทางต่างประเทศกายินดีต้อนรับกับชูซองสาวตาสแนลเปิดคลิปมาเมื่อนี้เนาะ มาพบมาพ่อกับน้องใครข่าวกระตายน้อยพี่น้องวัดเนาะซาเวียกำลังเอาเพ่อนอามาเตสวนพักเนาะพี่น้องเนาะในการเอาอาพักมากินในเฮือนเลยพี่น้องเลยพบว่าปล่อยไว้นอกหลายยานามาเห็นแล้วมาจะมากัดเนาะปล่อยไว้ในสวนพักซาเวียก็เลยอาเอาพักมาให้พ่นกินอยู่ข้างในเลยพี่น้องเลยหู้เนาะพันเป็นตาเซ่บเนาะพ่นกินขมุขมุมเลยพี่น้องไข่ข้าวแซ่บบ่ แซบบ่ไข okay, mm ่ข hmm. าวอืมนอกแล้กะสิมาว่าให้ฟังเด้อพี่น้องเนาะคืออ่ากะตายสาเวลตัวตัวนึงเนาะที่ว่าสีน้ําตาลสาเวลซื้อมาใหม่บ่เห็นพี่น้องเอ้ยอ่าน่าจะเป็นเพิ่นลัก,กออกจากคอกที่ว่าพ่อเฮ็ดให้เนาะและก็แบบว่าอา่าหมา,ากัดเพิน่นหรือว่าแบบคนเอาไปหรือจะบ่ฮู้เนะาะอย่าว่าเพิ่นลัก,กออกจากคอกแล้วเพิน่นสิไปทั่วทีเนาะ ถ้าพึ่งเรไปทัวร์ทย์เพราะว่าหมาอยู่น้ำผันหลายตัวน้อพี่น้องทั้งหมากนใกล้แล้วก็หมาซาเวลเองเนาะโอ้ยพี่น้องเยนาเสียดายหลายบัดน,นี้เพิ่นก็เหลือแค่ตัวเดียวเนาะอยู่ตัวคนเดียวเด้อบัดน,นี้นางไข่ขาวพี่น้องเลยเสียบลูกอะเนะสียบอียนะเสียบเอ้ยไข่ขาวเอ้ยเสียบลูกอืมเออพี่น้องเป็นแต่เสียบขนาดเลยเพิ่นกินเนาะมื้อนี้ซาเวลกับอ,อยู่เฮือนอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ เขาได้ไปข้างนอกพี่น้องเลยสบ,บายดีพี่น้องกับสบ,บายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องอีกเทื่นอนหนึ่งเด้อเนาะกายยินดีอ่าเขาสู้เนาะยินดีต้อนรับเขาสู้ส่องสายตาสแนลพี่น้องเนาะวันนี้กับโบได้ไปทางใดพี่น้องไอยู่เพื่อนเนาะอ่าพี่น้องโบมีคนอยู่เพื่อน <c oughs> ว่าพอสายเอาเพ่นกับไปเปลงอ่าดให้ย่าเนาะย่า อ่าเพื่อนว่าได้เพื่อนเสียนะพี่น้องก็เลยไปสมอ่าได้ให้ย่าแล้วก็ส่วนข้างเมสเซเวลก็ไปหาเม้งแตนพี่น้องไปโคบไ,ไปป่าน้องซ้ายเซเวลนอกเพิ่นก็ไปซูเมบ่บาเวียดเพื่อแหละอ่าไปหาเม้งตกะกะัตนหาอยู่หากินพี่น้องเลยอ่าเพิ่นดุเนี่ยจังหน่อยเมสเซเวลมักไปจังสั้นเนาะพี่น้องเลยก็เซเวลกับอยู่เพื่อนนอกพอก่มีคนอยู่อยู่อ่าเพื่อนกับน้องกระต่ายน้อยพี่น้อง มีคนมีกระต่ายรักกินแตงโมพี่น้องอ๋ออ๋อผุ้น่ะพี่น้องรักกินแตงโมเด้อเพื่อนดีเอะอีหล่าขึ้รักกินแตงโมเพราะว่าซาเบวยอ่าแบ่งให้เพื่อนแล้วเนาะงิมหนึ่งพี่น้องเลยหล่กินแตงโมจนเบิงิมหนึ่งพี่น้องอกินแตงโมจนเบิงิมหนึ่งพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องกินแตงโมเนาะพอซาเบวยสื่อมาเมื่อเ้านี้พี่น้องเลย มาเด้อกินเตงงมูน้ำไข่ขาวเด้อเอิญพวยพี่น้องเอ็บซีมากินน้ำนมแม่ไข่ขา,ขาวกินบะส้วนนี่ไข่ขา,ขาวกินบะสว้วนบอฮึฮึแซบบอไข่ขาว ตัวนี้นะซิงคือดื้อนะพี่น้องเนาะคือดื้อนั่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าน่ารักเด็ตพี่น้องส่วนตัวที่ว่าอาซาเียวามันเสียนะเนาพี่น้องเนาะตัวสีน้ำตาลเนาะซาเวะเสห้ไข่เจียวเนาะเลยอาเพิ่นเมื่อนั้นแต่เพิ่อนออกจากคอกเลยน้องซาเวียวก็เห็นว่าอะไรกระจับเพิ่นเขาวาไว้อกคือเกาเพิ่นลืมเอามาไว้อ่อาข้างในเนาะพี่น้องกลางวันนี่แหละลืมมาไว้ข้างในหลุดเมื่อนั้นซาเวียวก็ไปถ่ายคลิปข้างนอกมาเนาะพี่น,อน้องเนาะตะแรงมา แม่ว่าอากระจายน้อยตัวสีน้ำตาลนะเฮียแล้วว่าบุ้งว่าหมากัดหรือว่าอ่ามันลักไปเน,ะนาะแมยพ่อนะทะลักไปขมาบุกัดมีแต่คนอู้มองเนาะเพราะว่าอ่าเขาบุ้งว่าเป็นของไฟสินะพี่น้องทายว่ลโอ้เสียดายนะพี่น้องก็แบบว่าเขาเลี้ยงเนาะเขาก็หักกระแพงนะพี่น้องหักแพงเนาะนี่กระเพงแพง หักแพงเนาะพี่น้องเลกาตัวนั้นกำลังติดกำลังลื่งคนเนาะตัวนั้นชิลึื่งคนยากกลัวตัวนี้พี่น้องเลยตัวนี้มาเรี่ยงห่ะสองสามมือก็ติดคนเลยบมยานคนเลยพี่น้องจับกระสบายชุม,มือนี่ลนยะผมมีคำว่า,าย่านคนเลยพี่น้องเลยคิดดื่อคืออย่างนี้ไวเพ่นบบอยากให้จับกระแลนไสแลนหัวพี่น้องจับกระโบได้เวลาเพ่นโบใหยอุ้มนะเวลาเขาอยากอุ้มเวเพ่นโบเหยอุ้มแต่เวลาเขาอยากอุ้มพ่นแลนมา,ากดแกงกดคา เสียบโอเคขาวเสียบโอ้กินตัวเดิมตัวจะไปล่ามตัวใหม่เดิมอตัวนี้เดิ่อของตัวเด้อตัวจะมาหาของมูเด้ออืม <c oughs> <c oughs> กินกับกระ่ายนะพี่น้องเนาะ อืาเลิกปินน้ำกันพี่นอ้อ <c oughs> งแต่ไหนก็นต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆไว้ก่กนเด้อเนาะสำหรับอ่าการกระทํำหรือว่าอ่าจตงไหนบ่มีมารายารเนาะพี่นอ้องเนาะจังไหก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบางคนอาชีพโบมากในการแบบว่านะถ้าเรี่ยงแบบมาก,กินห่วมผ้าเข่าแบบผ้าเดียวกันนี่สินะบางคนก็ถือเนาะบางคนก็บ่มากแต่ไหนก็ต้องขอโทษขอษขอภัยพี่นอ้องเลย ส่วนสำหรับซาเวียแบบง่ายๆสบายพี่น้องเอบโบได้คิดอย่างเนาะคือการที่เขาเลี้ยงแบบซีเนาะมากินกําเฮาแบบนี้ได้พี่น้องเลยแต่เฮาบ่ได้กินนะเขาห้องจริงๆเลยก็แบบปากต่อปากก็คือแบบว่าก,กระต่าย,ยากินแล้วเขาชิมว่ากินอยงซี่บได้นะพี่น้องซาเบียว่ากินเนาะจรนซ์เนาะ่นนะะระาร์โบขนาดนั้นนะพี่น้องอันนี้ก็แบบว่ากินแบบใกล้กันทีได้เนาะบางคนอาจีโบมากเนะาะว่าโซกปุกจจงซ์จซนซีนะพี่น้องก็แเล้วเต่เนาะแต่ซาเวียนะคือแบบ มาได้สิเวียดมาได้อย่างเลยพี่น้องเพราะว่าเขาหัก,กเฮาแพงเขาฮะนะเขาบร่ได้รังเกียดสินะมาแล้วอยากศเนะ้องหมองมูไปอยกแสบเป็นไดนอะตัวนี้อ่ะอืม้มมากเลยของเพิ่นเบิร์พี่น้องเลยรว่าอิ่มบริ้จังไหนฮะกินพักบ่อะ้าเอาพักเนี้ยเอาพักนี้นใช่เคยข่าวเฮ้ยเอามากิน เป็นอิ่มว่าจริจงไลยเอาไว้มาไว้ถุงใส่อิ่มแล้วพี่น้องเพราะว่าพักซาเวีมาให้กำหนึ่งนอกกำง้างหนึ่งพี่น้องกับเบิด์ตหนึ่งจะสองสามใบกินแตงโมงิ่มหนึ่งกับเบิดพี่นอ้องถุงใส่อิ่มซาเวีว่ะถุงใส่เป็นอิ่มแล้วแหละแตงโมก,กับบอยากค่อยหวานมาในมือพอซื้อมาเขาใส่รถ ยนมาขายเนาะคุณใดมาขายเต็มรถพ้าเสีบขนาดพี่น้องเลยเสียทีแต่ว่าผมมีเงินซื้อไว้หลายเนาะพอคนผมมีเงินก็เลยซื้อไว้แค่สองสองลูกคนวะแต่นี่มั่วมันช่วยยู่ใส่เนาะแต่ว่าเก็บเปียเพยายามเบาไยเกแยบเต้มแล้ว่าพยายามเอานังอยู่ สเวลก็ได้ไปทั้งใดนะพี่น้องเพราะว่าอากาศเย็นเน่ก็เลยบุคอยอยากออกไปบันไดนะเพราะว่าย่มเศร้านะพี่น้องบุยอ่าถคว่ำเย็นลายเนาะอยาเป็นไข่อยางย่สบายแน่ช่วงนี้นะอากาศบ้านสเวลเย็นเย็นพี่น้องเอ้สองมือนี่นะลมแบบเย็นสองสามมือเลยเนาะลมเย็นแห้งเลยพี่น้องทำบ้านพอรพี่น้องก็คือกันอยู่บนเนาะมือนั้นนะนาะมือลมมาก ตอนแรงพี่น้องในบ้านสาเบียเป็นตอนแรกลมมาแบบแห้งๆแบบบาดเดียวเลยนะสาเบียคิดว่าอ้ามีอย่างเกิดเหตุแนี่พอดีบพราะรื่อเกิดเหตุไล่พอดีจนนะังใดเนาะเพราะว่าลมมาแบบคือแบบอ่าแนวบดและแเนี่ยไล่นะพี่น้องเป็นแต่ญาตินะลมมาแบบอู้ๆบาดเดียวนะพี่น้องแล้วบรรยากาศเย็นพี่น้องเไง อิ่มแล้วใช่ค่ะมาคือมะอืมฉันใส่อิ่มแพงเลยพี่น้องอยากจะให้เบิ้งจะพักของนาอิ่มพี่น้องเลยของเพื่อนอิ่มเนอะอืมอพี่น้องครูให้ขาวอิ่มแล้วอืออืออิ่มแห้งเลยพี่น้องเลยเบิ้งช่วงเลยใส่เวเก็บผักไปให้เพื่อนกินก่อนอ่ะ อาพักนี่อ้ากินอีกให้มันอิ่มนะเออกินบ่อืมอิ่มเห้งขนาดเลยพี่น้องผูอ๋ออันนี้กลองไว้นะพี่น,อนอ้องเนาะขออเอากองลงก่อนเนาะอืมจะได้เห็นหน้องค่ขาวพี่น้องเลยคข่ขาวอิ่มพักเลยอืมพี่น้องเพื่ออิ่มรู้ว่าเพื่อเบื่องูพี่น,อน,อน้อง,อ,งอ่ากระต่ายกินม,มั่งงูมูเป็นยังบ่พี่น้อง <laughs> คือแบบ อืมคืออิ่มแห้งด้วยแบบคือเพิ่นแบบอ่าอย่างนอนนี่นะพี่นองง้องเลยเดี๋ยวฉัเป็นกองหลังให้เวิ่ง้พี่น้องคข้าวอิ่มบ่นรอจังใดในลูกฮะอีหลอิม่มมอนแตงโมบ่ะอะคืออย่างนอนจังงี่อันนี้เลือเป็นไข่เรือดเวสบายว่าคข่าวหรือว่า,า,า,าวเิเ่นอย่างนอนบนานพี่น้องเนาะยามกลางคืนเป็นบรินอนเดีอเพราะว่าเิ่นสาวขังคในไ้ในห้องนี่แหละ องครัวนี่เพราะวา่าเปิดไฟให้นดำได้พี่น้องเปิดไฟทุกคืนเลยเด้เปิดไฟไว้ทุกคืนเออพี่น้อ,นองตอายซเบียว์จะมาเป็นยังไงพี่น้องคือท,ทรงแบบแยนอยากโน่นเนี่ยมาทางนี้มันคือมือนตาพตตตี่น้องเลยไอตุมม้มตูอยู่เนาะโดดสยพี่น้องไอ้ครับไอ้ครับไอ้ขา้าบเอ้ ขาวนเมสาเวเยห้องขาวพ่นเนาะส่วนสาเวเยห้องไข,ข่ขาวไข่ขาวหน่อยฮะอีหลาเป็นอย่างไรฮะโอ้ตัวยิ้มมึงแต่งมือบึอ่าอันนันน้น,นยิ้มหนึ่งนิเพียงรเนาะยิ้มแต่งมือบึงทรงเล้วนี่พี่น้องกระต่ายจะเป็นอย่างวะเนาะนวลจริงี่เลยพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างนอ้อนพี่น้อง มื <pr> ้อ <pr> น er ี้ค้างบ่ซั่นแฮงๆพี่น้องเอ้ยนะบงชงอ่ะย่นย่นบ่สบายเด้พี่น้องอากาศนี่นะพี่น้องแบบคืออยากนอนนี่นะบ่ดบ่ใสเลยดูพนอิมอยากนอนบ่เนาะ นี่พี่น้องลุกมาแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ลุกขึ้นมาก,กินคือเกาพี่น้องเลยสสยกินขนาดเลยเนาะสงสัยคือนีเพิ่นนักท่องเพิ่นแน่นท่องแฮงพี่น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะพักผ่อนท่องเพิ่นมาบ้านนี้ลุกผุดผีดมาก,กินพักบ้านนี้โอ้ยจังแมนเนาะพี่น้องจังแมนว่าดูขนาดเลยดูกินพี่น้องเลย เบวานบาบไวแห้งกันเลยได้พักเนาะกินหมักโมเบดนาง้มหนึ่งพี่น้องกับพักกลาำหนึ่งเนาะวันนี้เพิินกับพักทองจงชัยอากระเพาะเรือพุ่งพันยานออกเนาะพี่น้องพุ่งยานออกแล้วมากินต่อพี่น้องเลยโอ้ยเนาะทำเลือนึกว่าเพิินเป็นนี่อย่างพี่น้องเลยดีใจแล้ววันนี้พี่น้องตอนเลกย่านเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่เนาะกินบวบคือเกแล้วพี่น้อง โอ้ยจ้าเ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 สียป่ะกินเก่งคืเอเก่าพี่น้องเลยพี่น้องล่าซุดมากินอีกแล้วมาลรากินแตงโมอีกแล้วล่าสุดนี่ฮะกินตัวนี้พอเด้อต้องกินลายเด้อจมใจเสียติดใจได้ในพี่น้องเลยมากินอีกแล้วเนาะตะเล็ดดูว่าเพิ่นลจะเป็นอีหยัง,ยงพี่น้องเลย เสียบ่ใครขาวฮะเสีบ่เสบอีหลักนี่เนาะคือสิยบคักเนาะอีหลักเสีบ่โอติบเด้อิบเด้อฮอเด้ออิ่มแล้วย้อนพุงเนาะพี่น้องเนาะพุงยานมากินต่อพี่น้องเอ้ย ตลกแหงอะดิคืดมาแล้วก็อย่าหัวนะพี่น้องนึกว่าเพิ่นจะเป็นหันเป็นนีเพื่อไหมสบายเลยโต๊กใจยันเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่เนาะถ่ายเพิ่นอิ่มซื่อๆยังกินขมุกขมวงคือเกาพี่น้องเยเนาะยังกินขมุกขมวงคือเกาไอ้ยไข้เท้าเลย นึกว่าพฝนจะเป็นนั่นเป็นนี่เนาะพี่น้องเนาะตกใจมาเลยฝนจะถ่ายเลยอิ่มซิซื้อเตาเด้วดวดวอวันนี้เด้ออันเดียบอสังันนี้พอเด้อวันนี้เด้อต้องการเด้อกินเน่แต่โม่ตอพี่นองง้องเฮียาก,กินอ่าเนื้ออะ้รก,ก็กินในได้พี่น้องกิน ในแต่เออในแบงูเนาะด้วยอะค่อแมาเล็ดเนาะมาเล็ดเปงูต่อพี่น้องเลยโอ้ยเนาะโอเคน้อพี่น้องโอ้ยเนาะแต่เราเคนพี่น้องเลยเนาะพี่น้องเอาไปเอามากินอีมัดชิรับบมัวลือจังไหนือว่าเพิ่นอ่ากินแล้วเพิ่นจะบสบายเพิ่นจะเป็นไข่หมัวลือจังไหนเนาะว่ันสบวยกับบ่เคยอ่าเพิ่นกินแตงโมเมื่อก่อนเพิ่นก็กินอยู่พี่น้องแต่ว่ากินไม่ได้หลายปานนี้เด้ กินกาบมันแบบอ่าแดงๆติดในกาบมาในเปลือกนะพี่น้องแต่มเีคนกินบัดเอันเบิดอันหนึ่งแนละ้วพี่นอ้องเอาเป็นกินยัง้ว่าท่านได้เบิดคากพี่น้องเลยนะี่นะยังอยู่แต่ว่าเบิร์ดไล่ตืบเด้แวยก็พักสาวเลวให้เป็นกินเนาะ <laughs> ถุงใส่อิม่มแฮงอย่างโน้นเนาะอ่าโดยเนาะพี่น้องจิงไดกาคลิปนี้จะขอตจบคลิปกันเด้อเนาะก็ได้หลายนาทีแล้วพี่น้อง ทีนั่ก็ต้องกราบขอบุญคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเดอ้อที่เข้ามาหับชมภ์ฟังคลิปซาเวลและกับโบกุดขามโฆษณานะเพื่อให้ซาเวลมีไรายได้ขอครอบครัวนั่นเองเนาะทีนั่ก็ต้องกราบขอบุญคุณหลายๆเดอ้อเนาะการทงนั่ก็ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขูสุขคนพี่น้องเลยอากาศหนาวช่วงนีกน้กันเนาะรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องทังไ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะไปทางใดมาทางใดขอให้รอดปลอดภัยเด้อเนาะ ท่าทูพี่น้องเลยอยู่ดีมีแห้งน้ำกันพี่น้องกาคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพบพอกันในคลิปต่อไปเด้อถามว่าอ่าสบายเท่การใดประสุภาพด้วยการว่าการกระทำเนาะในประสุภาพเนาะพี่น้องว่าวบนน้องหัวบุมวน่าพีพภาพประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในรายเด้อเนาะท่เนีวขอลาไปก่อนพี่น้องขอกราบข้าว่าสบายดีบ๊ายบาย